สดเลย ฮ้อนๆเลย
สดๆเลยฮ้อนๆเลย โอ้
โอ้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 
อืมอืม
อืม
ปาดพี่น้องเบิ่งนี่มามาพี่น้องมา โอ้ยกินหลดมา เพิ่นสิว่า
โอ้ ย
ฉลองหน้าใหม่กินไข่ซ้ำหน้าเจ้าของสิว่าล่ะ <laughs>
<laughs> กินไข่ซ้ำหน้าเจ้าของ
เว้าลัดก่อน เว้าลัดก่อนเดี๋ยวสิเว้าอ้วน
อืมสวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
สวัสดีครั บ
ไข่เป็ดลูกเวียดนามจ้า ได้ ได้มาจากเพจกินกับแพทนะคะ อืม
อืม
น้องให้น้ำจิ้มมาพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่บ่ต้องเฮ็ดเอง
แซ่บๆพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องทำเองเลยค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
มื้อนี้สิมาขอไข่ได้บัดนี้
นี่ เคาะให้พี่น้องเบิ่ง สดๆเลยพี่น้องนี่
สดๆเลย ฮ้อนๆเลย
สดๆเลยฮ้อนๆเลย นี่
อุ้ย ปุแหลกอะ
นี่โอ้
โอ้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 
อืมอืม อืม อืม โอ้พี่น้องไหลลงคอ <coughs> น้ำมันนัวดีขนาดเลย พี่น้องบ้า
อืม
ป้าดพี่น้องเบิ่งนี่เป็นยังไงล่ะ สวยๆเลยพี่น้อง อันนี้เป็นระดับ ระดับสองเนาะ
แม่น
พี่น้องระดับสองเลยพี่น้องมามาพี่น้องมา โอ้ยกินหลดมา อืม
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเอาโซ่ ให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
เอาโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง
อืมแตกหนึ่งแตกคนละอืมขนาดมันแตกได้พี่น้องอืม
อืม
อืม นี่ตัวมันพี่น้องเด้อ ตัวมันผมได้ไปกินข้าวทิมครับ แต่ผมกิน อืม
บ่ได้แกะให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แฟนเราเจาะคุยกินเอง อืม
แกะเพื่อความสวยงามตั่วเนาะ นี่ งามบ่ล่ะ
งามสุลูกพี่น้อง
สวยไหมล่ะ กินแล้วเด้บัดนี้
อืม อืม จิ้มเนี่ยเพิ่นแซ่บอยู่ เข้มข้น อืม อืมบ่น้ำ
<coughs> น้ำจิ้มเด็ด
อืมเนี่ยพี่น้องน้ำ น้ำนี่บ่เข้าเด้อครับนัว
บางคนอยู่อยู่อันลาวนี่เพิ่นสิตักกินแบบนี้เดะนี่
อืม
เพิ่นสิตักกินแบบนี้
แล้วแต่ผู้สะดวก
อืม หัวสดจับ
มันก็จะเฮ็ด แม่นบ่
อืม
เริ่มเจ้าเฮ็ดจังซี่แม่นเนาะ คน
แม่น
อยากกิน อืมชูๆได้แบบ น่าเฉยๆนะ แล้วแต่
อืม
สามอยากกินเนื้อ
โอ้โอ้ อืม ผู้ไข่งามเด้นี่
งามสุนัวยังวะ นี่พี่น้องโอ้งามสุนัวหลด
เดี๋ยวๆน้ำมันเหี่ย
อืม
มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันพู้นน่ะ งามบ่จ้า กินคำละหน่วยไปเลย
นี่ อืม
อืม อืม
ครับ
จบ
อืม มันคือเหี่ยสมเหี่ยปากแท้นอ
หือ
โอ้ยพี่น้อง แซ่บ มักแต่เด็ดสดน้ำมันนี่แหละพี่น้อง มักแต่สดน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้ โอ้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 
อืมนี่
น้ำนัว
นี่วัน โอ้จิล่ะ เออ
โอ้โอ้
พวกนี้น้ำตัวนี้
อืม
ใครเขาบ่นี่ มันหลงมาบ่เรื่องไหน
ไป
อืม
บ่เขา มันม่วนอยู่ข้างใน
โอ้ย
แกะออกดิล่ะแกะออกก็เป็นไข่อันนั้นโลดแหละ
อืม บ่แกะสิสดเลยพี่น้อง อืมเห็นบ่ตัวนี้ มันเป็นวุ้นนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นวุ้นนี่
เบิ่ง
อืม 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 ครับครับ อืม
บางคนก็บ่มักกินไข่ขาว เนาะ
ถ้ามันแข็งอ่ะมันก็บ่กิน
อืม เอาตัวนี้
มันก็บ่กินนะพี่น้อง
มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเด้อจ้า เบียร์ได้มาจากเพจกินกับแพทเด้อพี่น้อง
อืม
โอ้ อืม
หึ
สดโลด
ไปเลยนี่
อืม
มันจะออกมันๆนี่พี่น้องออกมันๆส่วนน้ำมันก็สิเป็นนัวๆโอ้ลมพี่น้อง
แม่นค่ะ
ลมดีขนาดเลย
ถามว่ามีโตบ่มีจ้ะพี่น้องนี่
ลมพัดวายๆ
ถ้าบ่กินก็เอาออกตัวน้อยๆแค่นี้ล่ะ อืม ก็ออกเนาะปลาเนาะ
แม่น
แซ่บเลยดิ
อืม ผมนั่งให้กำลังใจน้องเบียร์
ฮะ มันมัน
ดู
อืมขออีกจักหน่อยอ้วน
ลองหน่อยไปรถ หึ
มาจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาคำเอาเป็นคำเลยดีกว่า
เพิ่นสิว่า
โอ้ ย
ฉลองหน้าใหม่กินไข่ส่ำหน้าเจ้าของสิว่าล่ะ
<laughs> กินไข่ซ้ำหน้าเจ้าของ
เว้าลัดก่อน เว้าลัดก่อนเดี๋ยวสิเว้าอ้วน
อืม
แซ่บ
หืมแซ่บ กินแบบบ่หลาย หากินบ่หลาย
กินเบอร์หลาย เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจ กินกับแพทนะครับผมเพจน้องแพทครับพี่น้องครับ คันว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิงเป็ดแซ่บเวอร์นำเด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ